สวัสดีครับนัทช่องประกันบันเทิงนะครับ วันนี้เนี่ยจะมาแนะนำให้รู้จักกับศัพท์บันเทิงบันเทิงของงานประกันเนาะคือก่อนหน้านี้เนี่ยเคยอัดคลิปไปก็จะมีเนื้อหาที่ค่อนข้างจะยาวนะครับ ก็เลยคิดว่าเอ๊ะอยากจะทำเกี่ยวกับเรื่องของ กลุ่มที่เป็นเรื่องของคำศัพท์อะที่เราต้องเจอบ่อยๆในเรื่องของการประกันชีวิตนะครับ แยกออกมานะครับ วันนี้เนี่ยก็เลยอยากจะเสนอเกี่ยวกับเรื่องของระยะเวลารอคอยหรือ waiting period ซึ่งเป็นเงื่อนไขที่รับรองเลยว่าทุกคนที่มีกรมธรรม์เกี่ยวกับเรื่องของการประกันสุขภาพอะต้องเจอนะครับ แล้ว waiting period หรือระยะเวลารอคอยเนี่ยเป็นยังไงนะครับ มีเงื่อนไขที่น่าสนใจยังไงบ้างนะครับ พร้อมแล้วก็ไปติดตามชมกันได้เลย โอเคนะครับทำไมต้องมีระยะเวลารอคอยด้วยนะครับ คือโดยปกตินะครับสัญญาประกันสุขภาพเนี่ยนะเป็นสัญญาที่เราบอกว่าต้องบริสุทธิ์ใจทั้งสองฝ่ายเนอะถ้าเกิดเราแถลงแล้วว่าเราไม่มีโรคอะไรก็ตามเนี่ยบริษัทเขาก็บอกว่าโอเคเพื่อป้องกันนะว่าคุณไม่ได้ป่วยนะครับแล้วรอทำประกันสุขภาพแล้วพรุ่งนี้ไปใช้สิทธิ์เลยเนี่ยบริษัทเขาขอมีช่วงระยะเวลานะครับที่เคลียร์นะครับสักประมาณ สามสิบ วันเนาะนะถ้าเกิดจะเป็นก็ต้องรอก่อน สามสิบ วันถึงจะสามารถใช้สิทธิ์ได้ เอาเป็นว่าเป็นระยะเวลาที่แบบเป็นการแสดงความบริสุทธิ์ใจนะครับว่าไม่มีโรคภัยไข้เจ็บที่เป็นมาก่อนนะ แล้วระยะเวลารอคอยคืออะไรนะครับระยะเวลารอคอยก็คือช่วงเวลาที่เรายังไม่สามารถใช้สิทธิ์การรักษาพยาบาลได้ในช่วงระยะเวลา สามสิบ วันนับจากวันที่กรมธรรม์ประกันสุขภาพอนุมัตินะครับแต่ตรงนี้ย้ำว่าเกี่ยวกับเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บนะถ้าเป็นเรื่องของอุบัติเหตุนะครับสามารถใช้สิทธิ์ได้ทันทีตั้งแต่วันที่กรมธรรม์อนุมัติเลยเช่นอุบัติเหตุนะครับตะปูตำน้ำเกี่ยวรถเฉียวเรือชนไฟไหม้น้ำร้อนลวกระเบิดทั้งหมดเนี่ยสามารถใช้สิทธิ์ได้เลยไม่ว่าจะ admit หรือไม่ admit ก็ตามนะครับสามารถใช้สิทธิ์ได้ทันทีเลยนะนะครับแต่ถ้าเป็นโรคภัยไข้เจ็บหรือโรคปัจจุบันต้องรอ สามสิบ วัน และต้องใช้สิทธิ์ก็ต่อเมื่อมีการ admit เท่านั้นนะจ๊ะทีนี้ จะนับยังไงอะว่ามีการ admit แล้วนะครับก็นับระยะเวลา หก ชั่วโมงครับนับจากที่เข้าพักรักษาตัวในโรงพยาบาลก็สามารถใช้สิทธิ์ในเรื่องของการ admit หรือเป็นสิทธิ์ผู้ป่วยในได้จ้านะครับน่าจะเคลียร์เนาะ เป็นคำถามที่ดีนะครับมีทั้งหมด แปด โรคที่อยู่ในข้อยกเว้นที่ต้องมีระยะเวลารอคอยมากกว่า สามสิบ วันคือ ห หนึ่งร้อยยี่สิบ วันครับ ทั้ง แปด โรคมีอะไรบ้างนะครับ ไล่จากข้างบนลงข้างล่างเลยนะครับ อันดับแรกตาก่อน ข้อหนึ่งต้อเนื้อ ต้อกระจก อันนี้ต้องรอ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันเหมือนกันนะครับ ส่วนที่สองครับ การตัดต่อมทอนซิลนะครับ ต่อมอะดีนอยด์นะ อันนี้ต้องมีระยะเวลารอคอย หนึ่งร้อยยี่สิบ วันเหมือนกันนะครับ สาม นะครับ มะเร็งนะครับ ทุกชนิดอันนี้หนักเลยนะครับ ซิสถุงน้ำด้วยนะครับ รวมถึงเนื้องอกทุกชนิด อันนี้ก็ต้องรอ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันนะครับ อะไรต่อครับ สี่ นิ้วทุกชนิดนะครับ ห้า ไส้เลื่อนทุกชนิดนะครับ หก เยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ในคุณผู้หญิงก็ต้องรอ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันเหมือนกันนะจ๊ะ เจ็ด ลงต่ำไปอีกครับ ริดสีดวงทวาร และ แปด เส้นเลือดขอดที่ขาครับ ทั้ง แปด โรคเนี่ยนะครับ ขึ้นให้ตามนี้แล้วนะจ๊ะนะครับ ต้องรอ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันถึงจะใช้สิทธิ์ได้ โอเคนะ ก็มีนะครับ แต่ถือว่าเป็นความคุ้มครองเฉพาะกาลนะ คือตอนนี้ประเทศของเราเนี่ยเจอวิกฤตโควิด สิบเก้า ใช่ไหมล่ะนะครับ บริษัทฟิลลิปประกันชีวิตจำกัดมหาชนก็เลยคิดว่านะครับ ต้องมีการดูแลลูกค้าคนสำคัญ ก็เลยเพิ่มความคุ้มครองเกี่ยวกับเรื่องของโรคโควิด สิบเก้า ว่าไม่ต้องมีระยะเวลารอคอยนะครับ ก็คือสามารถใช้สิทธิ์ได้ทันทีหลังจากกรมธรรม์เนี่ยนะครับอนุมัตินะครับ ทีนี้เนี่ยน่าจะเข้าใจแล้วเนาะเกี่ยวกับเรื่องของนะครับเงื่อนไขระยะเวลารอคอยง่ายๆนะครับ ก็ถ้าเกิดชอบใจคลิปนี้ก็กดติดตามนะครับ Subscribe จะได้เป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆออกมา แล้วพบกันใหม่นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของศัพท์ประกันบันเทิงบันเทิงในคลิปหน้านะครับ วันนี้สวัสดีครับ